สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ HopeHub Channel นะครับ สำหรับเกมเกนชินแล้ว patch 3.1 ก็ใกล้เข้ามาทุกทีนะครับ มีตัวละครที่น่าสนใจมากๆ หลายตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cyno Candace หรือว่า Nilou นะ ซึ่งวันนี้ HopeHub จะพาไปตามล่าหาเพชร Primogem กับ Cyno กันนะครับ จากกิจกรรมบนหน้าเว็บนะครับ หรือ web event นั่นเอง ถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะร่วมกิจกรรมนี้ได้ยังไง เดี๋ยวเราจะเปิดวาร์ปให้นะครับ เพียงแค่กดไลค์กด Subscribe HopeHub Channel แล้วตามวาร์ปกันไปเลย ภายในกิจกรรมนี้นะครับ เราก็จะได้ช่วย Cyno ตามหานักปราชญ์ที่หายไปในทะเลทรายนะครับ โดยเราจะต้องช่วย Cyno เตรียมอุปกรณ์ สิ่งที่ต้องทำก็จะมี เอาน้ำไปให้พอนะครับ 3 อัน แล้วก็เอาอาหารแห้งไปอีก 2 อัน ซึ่งอย่างที่เราเห็นนะครับว่าในกระเป๋าของ Cyno เนี่ยมีช่อง แต่ยังมีช่องไม่พอนะครับ เราจะต้องการทำการเพิ่มช่องด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งใน 3 วิธีนี้นะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วก็จะได้ช่องเพิ่มมาอีก 1 ช่อง รวมเป็นจะมีช่องว่างทั้งหมด 5 ช่อง ซึ่งเราก็จะสามารถกดเอาน้ำแล้วก็เอาอาหารแห้งไปได้ตามจำนวนที่เขาบอกนะครับ จากนั้นเราก็กดให้เดินทางไปในทะเลทรายกันเลย เมื่อเตรียมตัวมาพร้อมแล้วนะครับ เราก็จะสามารถทำภารกิจได้รุล่วงและจับนักปราชญ์กลับมาได้ จากนั้นก็รับไปเลยนะครับ Primogem 40 อัน แล้วก็ได้ เจมธาตุสายฟ้ามาด้วย ส่วนสำหรับใครที่ต้องการโมรานะครับ กิจกรรมนี้ยังแจกโมราให้อีก 20,000 กันเลยทีเดียว และถ้าใครชอบ art ของ Cyno นะครับ อยากจะเก็บเอาไว้เป็นภาพหน้าจอก็สามารถทำได้ เอาล่ะครับ กิจกรรมดีๆแบบนี้ก็มีมาให้เรื่อยๆนะครับ ถ้าใครต้องการตามล่าหาเพชรกับ HopeHub ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง HopeHub ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเพชรฟรีดีๆแบบนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ